สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์เช่นเคยวันนี้พาทุกท่านมาดูเจ้า Nissan X-Trail SUV ขนาดกลางนะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี Hybrid ขับ สอง นะครับ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล กับราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาเรียบเรียงออปชั่นเบื้องต้นกันก่อนว่าเจ้าตัว Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ ถัดมาจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สิบแปด ยี่ห้อดันลอปนะครับ ถัดมาตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวด้านออกตรงนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามทีเดียวกับเจ้า Nissan X-Trail ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันกับเจ้า Nissan X-Trail ของเขามีอะไรมาให้มาบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับมาพาทุกท่านเข้ามาดูด้านในของ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี Hybrid ขับ สอง ตัวนี้นะฮะ ออปชั่นของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน มัลติ สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นควบคุมด้วยระบบวิทยุนะฮะ ฝั่งขวาก็จะควบคุมด้วยล็อกความเร็วระบบ Cruise Control นะครับ ถัดมาใต้พวงมาลัยฝั่งขวาก็มาดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นวิทยุ เอ็ม พี สาม ระบบลูกเล่นตัวนี้ก็สามารถเล่น ยู เอส บี เป็นระบบ Air Auto นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณ ยู เอส บี ระบบเกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับบวกลบเล่นระบบ manual ได้ สภาพภายในโดยรวมนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีครีมเทานะฮะ แล้วก็เบาะไม่มีขาดชำรุดก็คือตรงไหนที่มันแตกหักหรือว่ามีขาดมีอะไรเราก็เก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลนะฮะ เราไม่ได้ปรับเราไม่ได้แตะได้ทั้งสิ้นมาไมล์มาเท่าไหร่เราขายไมล์เท่านั้นนะฮะ สภาพโดยรวมนะครับ ทางเราก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นภายในแล้วก็มีเก็บสีเก็บอะไรมาบ้างนะครับ ผมมานั่งด้านหลังกับของ Nissan X-Trail ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ สภาพเบาะไม่มีขาดชำรุดอาจจะมีเก็บสีเก็บอะไรมาบ้างนะครับพ่นสีเบาะ ทำคือเราเก็บความสะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ คือ จุดบกพร่องตรงไหนที่มันมีขาดมีตกแต่งเราต่อเติม เราเก็บให้เกือบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะฮะ เราจะพยายามเก็บให้มันได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับ คือพยายามให้มอบให้ถึงมือลูกค้าให้มันใกล้เคียงสภาพเหมือนใหม่นะครับ ค่อนข้างทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ความเย็นปกตินะครับ ลมออกมาปกติช่องแอร์ไม่มีแตกหักชำรุดเบาะไม่มีขาดภายในหลังคาไม่มีตกระบบฟืนระบบไฟใช้ได้ปกตินะฮะ สวิตช์ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ไปเลยครับ เอาละครับมาดูด้านหลังกันไฟตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับกับเจ้า Nissan X-Trail นะฮะตัวนี้สามารถใช้ระบบสัมผัสกดปุ่มนิ้วเดียวนะฮะเปิดท้ายขึ้นมาห้องเก็บของสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างโอ่โถงนะครับมีเก๊ะเปิดออกมาปุ๊บนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้หลายชั้นค่อนข้างเก็บของได้เยอะทีเดียวเบาะก็สามารถพับลงได้นะฮะเราสามารถจุได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในสไตล์รถ SUV ขนาดกลาง ของเจ้านิสสันนะฮะของเจ้า Nissan X-Trail นี้ก็ถือว่า ค่อนข้าง จุได้มากเลยทีเดียวใครที่หารถ SUV ราคาไม่แพงมากผมแนะนำเลยครับกับเจ้า Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี Hybrid นะฮะตัวขับสองนะครับประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเลขไมล์อาจจะมองดูว่าเยอะนิดนึงนะครับปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโล ก็ไม่ก็ไม่เชิงเยอะมากนะครับตัวนี้ฝาปิดท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับควบคุมด้วยสามทั้งสามระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ ที่ประตูเองนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ที่ใต้คอพวงมาลัยแล้วก็จะมีสวิตช์ที่รีโมทสามารถ ปรับได้ทั้งสามรูปแบบเลยนะครับอำนวยความสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้า Nissan X-Trail เนี้ย กับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลสภาพรถเขาจะเป็นยังไงไปดูนะครับ พามาดูด้านหน้าห้องเครื่องของเจ้า Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี Hybrid ตัวนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลนะฮะจากการดูสภาพห้องเครื่องรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะตรวจสอบน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มหน้าซ้ายขวาน็อตคานน็อตไฟหน้าน็อตกระจังทุกอย่างไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้อาจจะมีการล้างห้องเครื่องล้างสีขัดสีให้เรียบร้อยเบื้องต้นนะฮะถ้าลูกค้าต้องการที่เก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นล้างขัดสีเคลือบแก้วสามารถแจ้งพนักงานขายของหน้าร้านหรือทางโชว์รูมเราได้เราจัดการดำเนินการให้นะครับจากการตรวจสอบสภาพตรงนี้ถือว่าค่อนข้างรถในสภาพดีเลยทีเดียวนะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำใดๆทางเรารับประกัน ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนพร้อมจ่ายค่าเสียเวลาด้วยคันไหนมีการชนหนักพลิกคว่ำมาถ้าตรวจสอบเจอนะฮะเอาละครับเรามาสรุปกันกับเจ้า Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี Hybrid ขับสอง ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้แน่นอน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมเลยครับโทรมาด่วนเลยครับสายด่วนของเราด้านล่างนี้ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง ไลน์ แอดอยู่ด้านล่างแอดไลน์มาคุยขอรายละเอียดได้นะครับหรือจะเข้าไปดูด้วยตนเองในลิงก์เว็บไซต์ ทิ้งไว้ใต้โพสต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับเพจ Breyton Sure นะครับแล้วก็ช่องรายการรถแซ่บเว่อร์ของเราด้วยนะครับถึงท้ายรายการนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้อ้วนชัวร์ลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ